กระตะกระตะ
เก็บจนเต็มกระเป๋า
เก็บอย่างเดียวเลยนี่พูดต้รงๆนะเก็บ
โอ ครับ จนเต็มกระเป๋าเลยครับ
จนเต็มกระเป๋ายัด
จนเต็มกระเป๋าเลย กระเป๋านี่บ่
จนยัดกระเป๋าแต่อัน้นี้อันน้อยเขา
โอ ครับอันน้อยอ๋อแต่สมัยแต่ก่อนอันใหญ่กว่านี้
ของ สมัยแต่ก่อนปนไหน
โอ้ ครับ
ใส่ปุ๋ยเลยแหละ
ใส่ล้นเลย
เก็บจริงๆ
อืม ครับ
อันนี้พูดตามตรงไม่รู้เกิดมายังไงถึงให้กินกับหวยกับเบือ
ครับ โอ้มีโชคด้านนี้
พอดีเจ้ามือหุ้นกลัวก็เลยหยุดขายไป5-6
อืม
ปี
เจ้ามือ <chuckles> เขากลัวเขากลัวยาย
อันนี้พูด ถูกจนกลัวน่ะ
โอ้
มันเขาเรียกว่าเทวดา
พูดถูก
จากเวลาให้พี่น้อง ตรง
ครับ
14ก็ตรงวังนั้น36 46ตรง
อืม
น้องก็เอาตามคนละ10 บาท10 บาทโอ้ยออกมาเสียดายเสียดายก็เลยไม่โทรไปบอก
ครับ อืม
ไม่บอกเลยทุกวันนี้
ไม่บอกเลยถูกน้อยเกิน
ก็เขาไม่ค่อยเชื่อว้ายพี่เอ้ยขอโทษขอโทษขอโทษออกมาจุ่มๆเลย
อืม
ไม่รู้เป็นไง ซื้อเจ้าของไม่ซื้อเยอะดอก
อืม
วันไหนอยากซื้อก็40 50
ครับ
ไอ้100คูณ200มันไม่ใกล้
อืม
ถ้าไอ้20 30โอ้ยแน่นอนเลย
อืม
นี่แหละถึง
เขาให้น้อยมั้งยายเขาให้น้อย
บอก จ้ะ ก็บุญน้อยแค่นี้มั้ง
ครับเขาให้แค่นี้
แต่ อีนางคนนี้เขาซื้อปุ๊เขาเป็นเจ้ามือเบอร์อยู่ในหนองโตงนี่เขาตายจากแล้ว
ครับ อืม
โอ้ดูนมา2 ปียายผมเลิกขายให้ยายแล้วนะเอาไป
ผมเลยขายให้ยาย
ผมเลิกขายให้ยาย
เขาไม่ขายให้ยายเลย
เป็นหลังลูกโอ้ยทำไมยายซื้อเบอร์ถูกอย่างนี้ฉันกลัวแล้ว
อืม โอ
แกหม้ดมา200,000แกเลิกขาย
เลิกขายเลย
คิดดู
เขาเลยกลัวเลย
เขากลัวเขาตายจากจอยไป
อืม
แต่เด็กๆเขาไม่ได้แก่หรอกอายุเพียง45เอง
ครับ
เขาตายจากแต่ละเจ้ามือ คือเขาว่าดวงมันเข้ากันไง
อืมอืมอืม
เอาลงตัวไหนก็ถูกลงตัวไหนก็ถูกไอ้ยะ
ครับ
แปลกและจริงๆนั่นไง
อืม
นี่ฝันเห็นเจ้าตัวตนมา ไอ้อ้วนมายืนบอกว่าแม่ แม่อย่าเพิ่งสนุกเบอร์นะเดี๋ยวผมไปดูเขาไปดูที่กองสลากก่อนเขาว่าไอ้อ้วนอ่ะ
โอ้เขาจะไปดูกองสลากให้
ดูสิ ดูไอ้อ้วนอ๋อ
โอ้
รูปออกมาเพลอในโทรศัพท์
ครับ
อันนี้เน็ตมันเสีย
อืม
รูปไอ้อ้วนมาออกมาจากโรงดู
อ้อ
หัวปู
ขนหัวลุกเลย
แม่อย่าเพิ่งสนุกเบอร์นะเดี๋ยวผมไปดูที่สลากก่อนเดี๋ยวผมจะมาบอกแม่แม่ดูแลลูกดูแลแม่ผมหน่อยเด้อเขาว่า นี่แหละฉันเอ๊ะ
อืม เขาฝากให้ดูแลให้ด้วย
เขาฝากให้ดูแลให้ด้วย
ครับ
สวัสดีครับ
โอ้สวัสดีครับผมสวัสดีครับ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 
เขาจะบอกเจ๊งๆเขาอ่ะ
สวัสดีครับ
ตอนนี้แม่สนุกเบอร์ให้หนูยังไม่ตรงเพราะว่า
อืม
ยายยังไม่ได้ดูเน็ตมันเสีย
อืม
จ้ะ คนขายลอตเตอรี่อยู่ในบ้านนี่แหละ
อืม
เขามาเช่าอยู่ในบ้าน
ครับ
เฮ้ยเขาหากินแค่3-4 วันเขาก็หมดแล้ว
ลอตเตอรี่
โอ้หากินเก่งนะไอ้นางคนนี้โอ้โยม
อืม ครับ
มันถูกอะไรลอตเตอรี่มันถูกแค่2 ตัว 3 ตัวที่หนึ่งไม่มีหรอกลูก
ครับ
ไม่เคยถูกแต่วาสนาไม่ถึง
อืม วาสนาไม่ถึง
หกล้านเขา
ครับ
งั่งอ่ะ
อืม
นี่ว่าจะบอกลูกไป มันก็ยังไม่สนุกเลย
ยังไม่สนุก
จ้ามันต้องบอกไปกับอาจารย์เสด็จ
เดี๋ยวผมมาอีกที่หนึ่งก็ได้
ก็ได้
ประมาณวันที่15เนาะ
จ้านี่เน็ตกำลังเน็ตกำลังเขาตัดเนี่ยยังไม่ได้ไปเสียเงิน
เดี๋ยวงวดนี้ โอ้
เขาตัดเน็ต
<laughs> ก็ตัดเน็ต
ไม่อย่างนั้นฉันจะเปิดให้ดูเลยว่าไอ้อ้วนมันมายืนเทเลอร์เลย
อืม
มันออกจากโลงมายืนน่ะถ่ายเน็ตเนี่ย ดูไอ้อ้วนสิ
ถ่ายได้ ถ่ายได้ใช่ไหม
ก็ถ่ายได้แหละโทรทัศน์เนาะ
ไม่คือมันเป็นอย่างนี้ไอ้ที่เอาศพมาเผาวันนั้นน่ะตอนที่ถ่ายงงเหมือนกัน
อืม เดี๋ยว บอก
ครับ
อ๋อ
เห็นมันครึ่งตัวมัน ภาพไอ้อ้วนชัดเจนเลยผมว่าทำไมตอนถ่ายคนตายอยู่ในโรงทำไมภาพมันถึงได้ มาอยู่อย่างนี้ผมก็ไม่รู้เหมือน
ถ่ายติดในโรงอ่ะ
อ๋อ
กันครับ
ถ่ายติดเลย
ครับ
อ๋อ ถ่ายติดบนเมรุอย่างเงี้ย
โทรกันมาแกมาขับ
ครับ
อืม
ข้างข้างไม่ข้างศพนั่นแหละ
ยาย เอาแม่
ครับ
ฝากลูกฝากแม่ด้วยเด้อ
ผมก็งงว่าเอ๊ะทำไม ผมก็ไม่ค่อยเห็นเนาะก็ไอ้
อืม
ผมมาไปกองสลาก
เปิดดูในเน็ตอ้าวทำไมภาพไอ้คนตายทำไมมันถึงมาเห็นครึ่งตัวเนาะเห็น ว่าเออก็หน้าตามันก็ชัดเจนมันใส่เสื้อยืดสีขาวผมว่า
ครับ อื
ทำไม
ม
ตอนถ่ายคนอยู่ในโรงทำไมมันถึงได้เห็นภาพด้วยผมก็งง
แน่นอนด้วยอ้วน
ครับ
ครับ
คนมีบุญว่ะ
คนมีบุญ อืม
เด็ก ถามว่ายังไงนู่นรถเขาหนูไอ้เจ้าของเขาตายรถก็ตายอยู่ในนั้นในโรง
ครับ อ๋อรถก็เสียอยู่นั่นเลย
ว้า
อ๋อรถสีขาวนั่นบ่
ตายไงไง รถเก๋งน่ะ
อืม
นี่มานานยังครับ
รถเก๋งสีขาว
มาถึงนานยัง
เพิ่งมาถึงครับ ว่าจะมาตามนี่แหละเลขความฝันนี่แหละเลขที่ว่าถูกครั้งละ25 ปีก็เลย
มันสนุกยังไม่ได้หรอก
ไอ้
ฮะ
ลูก
เรื่องถูกเขาถูกจริงแต่ไอ้เรื่องเลขนี่
เออ
ผมก็ไม่รู้แล้วแต่เขาถูก
อ๋อ
มันเป็นยังไงมัน
มาตลอดแหละ
ถูกมาตลอด
ถึงถูกเลขอย่างนั้น
ครับสองตัวสามตัว
กัน
อืม
ถูกตลอดครับ
ถูกมาตลอด
ครับตอนตั้งมาอยู่ในเมืองสุรินทร์นี่ถูกไม่เคยเว้นเลย
ไม่เคยขาดเลย
อ๋อ
ปีหนึ่งก็ถ้าไม่ถูกก็งวดสองงวดแค่นั้นเลยครับ
พูดตรง
พลาดแค่งวดสองงวด
ครับ
ไม่เคยขาดถ้าถูกถ้าซื้อแล้วไม่ขาด
อ๋อ
มาอยู่เกือบ
ถ้าซื้อแล้วไม่พลาดอ๋อ
30 ปีเนี่ยเขาก็ถูกตลอด
ครับ
ซื้อยังไงเขาก็ถูกไอ้เรื่องนี้ก็มัน
อืม ต้องยอมรับเนาะซื้อยังไงก็ถูก
ครับต้องยอมรับ
ถูกจริงๆพูด
ครับ
ครับ
ตรงๆเลย
อืม
คนอื่นเขาไม่ถูก
แต่ไม่รวยไม่รวยไม่รวย
แต่ก็ถูกตลอดอย่างนี้
อืม เนี่ยถูกตลอดเลย
ครับ
ค่ะ
ผมก็ไม่รู้ว่าเขาถ้าสมมติว่าไอ้นี่ก็ไอ้ไม่ใช่ว่าเราพูดเนาะมัน
ครับ
เวลาเขาบอกว่าเลขนี้นะมา
อืม
พอมันออกมันก็ออกจริงๆของเขา
ออกจริงๆอืม
ครับ อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่า
เก็บได้นิดๆหน่อยๆ
บุญเก่าที่เขาสร้างมาแต่ปางก่อนมั้งเขาถึงได้ถูก
อืม
นี่แหละเก็บเรื่อยๆทีละบาท2 บาท นี่พูดตรงนี้แหละ
อืม
เก็บทีละ2 บาท
ครับอะไรยายนี่ ได้อะไรมานี่
เอา เก็บเงินนี่แหละ
ได้เงินห่อไว้
จ้าได้เงินพอ
โอ้โหให้ดูคือห่อใหญ่แท้
เอา
โอ้เงินมีจริงด้วยทำไมว่าไม่มีเงินค่าโทรศัพท์ทำไมเยอะแท้
อ๋อ ไม่มีอันนี้มัน
อันนี้เงินเก็บ
จ้าเงินเก็บ
ไว้เก็บไว้ดีๆเลยยายเดี๋ยวห่อไว้ดีๆมันไม่ใช่เป็นล้านแล้ววะนี่อยู่นี่
ไม่เก็บเท่าไรละเยอะ 2-3 บาทหนึ่งดอก
สองสาม <laughs>
ถ้าไม่ซื้อรถมา ซื้อมา3-4 คันเสียอยู่ยังไม่ซ่อม
อ๋อยายชอบซื้อรถ ซื้อ3-4 คันมาจอดในบ้านเล่นๆ โอ้ยเอาเงินห่อมาเลย
โอ้ขายขาดทุนตลอดโอ้
ครับ อ่ะ
อันนี้เขา
เดี๋ยวเราจะไปถามคุณยายก่อนว่า
ขายรถตู้ก็ขาดทุน
งวดนี้เอ้าทำไมว่าขายรถตู้ขาดทุน
มันก็ไม่ขาดหรอกซื้อมาไอ้110,000เนาะมัน
ก็โอ้ก็รถแล้วเนาะ
เออ
ไปขายได้แสนกว่ามันก็
อ๋อ ยายเอาเงินหอบเงินมาให้ดูเลยเมื่อกี้นี่
ไอ้รถมันใช้ตั้งปีสองปี
ยายเก็บไว้ดีๆเด้อ
ก็พูดตามตรงนี้เก็บยังไงก็จะไปส่งรถซื้อรถไม่พอดอก
โอ้จะไปซื้อรถอีก
จ้านู่นบ้านที่ลมพัดออกอีก
แล้วอยู่บ้านอยู่ไหน
นู่นมันอยู่บ้านหลังใหญ่ลมมันจะพัดออก
โอ้ข้างหลังโน่น
โอ้โอ้บ้านข้างหลังนี่ถูกลมพัดเมื่อไหนเมื่อคืนบ่
จ้า โอ้ยมันพัดตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว
ปีที่แล้ว
อ๋อ ลมพัดหลังคาไปเลย
จ้า
อ๋อ
ก็ไม่เยอะหรอกประมาณ
พอดีหัวเบอร์ก็ไม่ค่อยมีซื้อเขาไม่รับ
2-3 พันแล้วก็คุยไป
โอ้ถ้าว่าเรียกยายเขากลัวเลย
กลัวเขาไม่ขาย
ผมไม่รู้เรื่องเรื่องเลขเรื่องหวยหรอก
อ๋อ เขาไม่รับเลย อืม
ตลาดก็ยังไม่รับ
บอกแสดงโอ้เขากลัวยายเนาะ
เขากลัวยายบางคนก็ชอบตาเห็นไหมว่านางกุกนะเขาตายจ้า
แต่ตอนที่มาอยู่ในนี้ก็มา
บางคนจะชอบนะ
แต่ตัวส่ง
ก็มาแต่มือชมไม่ได้เอาอะไรมาจานตัวเดียวก็ไม่ได้เอามานะ
ยายมารับจ้างเขาทำงานไปเรื่อยๆ
โอ้ยายมาแต่ตัวเปล่า
ดูมา ถ้าว่ามาสร้างได้ขนาดนี้มันไม่ธรรมดาเลยเราจนจนเราไม่มีจองจะตักข้าวกิน
รับจะมา ทำบ้านเก่าอยู่ไม่ได้ขายบ้านก็อยู่
ครับ
ไม่ใช่เลยมาจากท้องทุ่งแม่คือเอาแรงต่อสู้
นาเราอยู่หมด มาแต่ตัว
อืมซื้อเลขเอาเลขเอาเบอร์นี่
แต่กินแต่ในห้วยในเบอร์นี่เอง
ครับได้กินอยู่ได้กินนำเบอร์
กินแต่ในห้วยในเบอร์จ้า
คือ
อืม
ทำงานเก็บเงินสะสม
อืม
นาก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีอะไรก็ไม่มี
สร้างไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆ แต่ว่าไม่ค่อยได้จ้าง
ครับ
นี่มาซื้อดินเก่าแค่พันเดียวนี่พัน
ทำเองส่วนมากจะทำเอง
ซื้อดินเขาพันเดียว
บุญว่าได้คุณ
<laughs>
จังหวัดทำบุญลงทับจริงๆนะคุณหนู
บุญล้นทับ
จ้ะ
โอ้ชีวิตคุณยายนี่น่าศึกษา
เพื่อนเขามาปลานี่ขนาดนี้ขนาดนี้นี่พูดตรงๆ
ครับ ยายมาอยู่นี่ได้กี่ปีแล้วครับ
25 ปี
25 ปี
ตั้งแต่ปี 35
อ๋อ
ซื้อเบอร์ไม่พลาด
36 โน้น
อืมไม่พลาดเลย
ไม่พลาดสักงวด
ตั้งแต่มาอยู่นี่ไม่พลาดสักงวด
ทำไมถึงจะไม่มีเงินเก็บเนาะบาท2 บาทเนาะแต่ไม่ได้ซื้อเยอะนะเว้ย
ครับ อืม
บอกไปไฮโลไม่อั้นแต่เดี๋ยวนี้โดนจับ
<laughs> ยาย ยายยังไงก็บอกก่อนเถอะผมได้มาแล้วขอ เด็ดๆหน่อยสัก
โอ้ลูก คือเรายังไม่ได้เลยกลัวมันไม่ชัดเจนเหมือนเราบอกจ้า
กลัวมันไม่ชัดแจ๋วเอาบอกไปก่อนเดี๋ยวผมจะมาตามอีกทีหนึ่งโค้งสุดท้าย
จะเป็นไรเนาะมันแค่เลข
คือมัน
โค้งสุดท้ายเดี๋ยวผมจะมาตามอีกทีหนึ่งเด้อ
อนุ
ครับ
ยายมีคือแค่61แค่41แค่นั้นแหละ
ฮะ
มีคือ61แค่41แค่นั้นแหละลูก
61กับ41ให้ซื้อแค่นั้นไปก่อน ครับ
ก็อย่าเพิ่งซื้อเดี๋ยวจะซื้อไปกับอาจารย์ดี
ครับอย่าเพิ่งซื้อเยอะ
จ้า
เอาน้อยๆก่อน
ก็ไม่ค่อยเล่นเยอะอย่างนั้นเอง
ครับ61กับ41
จ้าแม่ก็จะลงเหมือนกัน
ครับครับครับ
โตมาก็เงียบเราเนาะไอ้
อืม
จ้า
ร้านค้าก็
อ่ะ
แม่ก็จะลงอยู่
ไม่มี
ครับเดี๋ยว อ่ะได้เด็ดๆกับยายแล้วเอาไปเสี่ยงดูก่อนเด้อยายบอกว่า
เห็นไหม รถ ดู จ้า
61
61กับ41แค่นั้นแหละ
61 กับ 41
อันนี้มันเลขเด็ดจริงๆนะนี่แต่ออกยังไม่รู้นะ
เด็ดจริงๆมันเด็ดจริงๆเลย
คอยดูไอ้อ้วนเขากลับมาจากกองฉลาก
61 โอ้อ้วนไปกองฉลากอยู่
เขาพูดอย่างนั้นเนาะ
ครับ
แม่อย่าเพิ่งสนุกเลยเด้อ
อย่าเพิ่งสรุปเลขเพิ่นบ่ให้สรุปเลข
เขาแม่เขาอยากให้แม่นะดูลูกดูแม่ให้เขา
คนไปแล้วเขาไม่รู้เรื่องกับเราเราไม่เอาเขามามากมาย
ครับ
เขามาพูด
อืม
เขาจะคิดหนักเขาไป
ยืนพูดเลยนะ
ครับ
สบายแล้ว
เขามายืนพูดเลย
จ้า เขาไม่ได้บอกเลขสักคำเลย
อ๋อ ครับ
ไม่ว่าอยาก
อืม
จะรวยชุดนี้ ไอ้แม่ชีคนนั้นเขามาถึงเขาจับมือไปดึงไปวับเขาว่าแม่
ครับ
หลังปีใหม่แม่จะได้รับเงินก้อนใหญ่ เอ๊ะได้รับ
อืม ปีใหม่คือหลังวันสงกรานต์นี่บ่ปีใหม่ไทย
จะไม่หลังปีใหม่วังเมื่อกี้อ่ะ
อ๋อเมื่อกี้
ทำไมก็ขายตูได้60,000เนาะ
อ๋อ
ลูกเขาเอาไปเท่าไรก็ไม่รู้เขาเป็นคนขาย
ครับ
ของอย่างนี้มัน
เอ๊ะ
เป็นสิ่งที่น่ากลัว
ตำราแม่ชีนี้แน่นอน
ถ้าเราไม่จริงใจก็
แน่นอนเลย
เออ
อย่าไปบอก
อืม
แล้วก็ถูกเลขมาตลอด
เขา ทำไม
ถูกมาตลอด
เลย
มีของ
เหมือนกันครับ เยี่ยมเลย มิชีแล้วก็ยายงวดนี้ให้วิ่งไม่มีตัวเด่นไม่วิ่งวิ่งตัวเดียว
ได้ติด ตัวเด่นกับ ก็วิ่ง6กับ1แค่นั้นแหละกับ 4 กับ 4 3ตัวนี้วิ่งลง
วิ่ง 6กับ 1 กับ 4 3 ตัววิ่งโลด
ฉันไม่วิ่งฉันยกเอาเลยจะยกหน้ายกหลัง
อ๋อ
ออกมาตัวไหนได้เลยหมดทุกตัวเลย
มี 6มี1มี4แล้วก็ยายบอกว่าให้ซื้อ41แล้วก็ 61 16 แค่นี้เอง
พ่อน้องแค่นั้นแหละ จ้า
เลขไม่เยอะ
ไม่เยอะไม่เยอะ
เออรีบซื้อรีบหาซื้อเดี๋ยวจะอั้น
อ๋อรีบหาซื้อจะซื้อลอตเตอรี่ก็แล้วแต่ซื้อยังก็แล้วแต่
เออ
ซื้อเบิ้งวะ
ซื้อเบิ่งเลยซื้อ
ซื้อ5 ใบหรือ10ใบเลยแต่มีเงินเนาะ
ครับ
ไม่ซื้อ
ยังไป
<laughs> ครับ
ไม่ซื้อ
ไม่มีลง
ครับตัวนี้
กับ อย่าลืม
1
กับ 6วิ่งเลย
กับ 6 วิ่งเลย1กับ6 แล้วก็ 4มาด้วย
ไม่ลืมอย่าลืม จ้า
แล้วก็ให้ซื้อ
แค่นั้นแหละ
แค่นี้เอง
เราจะเจาะหรือจะไม่เจาะก็แล้วแต่นอ
ครับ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 ก็มาหา
จำไว้นี่